ครับปากเขาลอยไทยเลยนะครับ ครับก็น้องนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการนะครับ
ครับครับสวัสดีคุณลูกค้าก่อนเนาะสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างในการที่จะออกรถวันนี้นะครับ
ครับผม อ่าออกรถที่สยามคาร์ครับที่นี่เรียบเรียบง่ายมากครับ แล้วก็ได้รถจริงครับเอกสารไม่ยุ่งยากครับผม ดำเนินการได้ดีมากครับผมครับ
เราอยู่ที่ไหนกันนี้ฮะ
ผมพักอยู่ที่ที่นี่นะฮะ
ที่ที่ที่นี่เขาเรียกเขาใหญ่
เขาใหญ่ครับผม
เขาใหญ่นะครับ แต่พวกผมอยู่กัน
อ๋อ
กรุงเทพ
ปราจีนกรุงเทพนะครับ
ครับผม
อ่า
กรุงเทพเลยนะครับ ก็มาส่งถึงที่เป็นไงครับบริการของบริษัทสยามคาร์เป็นไงครับ
บริการดีมากครับอ่าจะใส่ลูกค้าครับผมแนะนำในสิ่งต่างๆครับผม
โอเคนะครับ แล้วเราก็ได้มาส่งรถให้เขาได้สวยๆเป็นไงครับ เจอรถซิ่งเนี่ยแต่ง
ชอบครับผม
เสียงดังนิดนึง
แต่ท่อไม่ดังท่อไม่ดัง
เขาให้ดัง
เดิมๆครับเดิมๆท่อเดิมๆ
เดิมนะครับ นะฮะ
สายอาชีพอ่ะบอกทางบ้านนี่สายอาชีพอะไรเอ่ย
ผม ผมผมอาชีพทำงานเกี่ยวรอปอครับผม ออกรถได้ครับออกรถได้ทุกอาชีพจริงๆครับผม
อ่าอันนี้ก็เป็นการการันตีของคุณลูกค้านะครับทำอาชีพรักษาความปลอดภัย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับอยู่ที่เขาใหญ่
ครับผม ทีนี้ก็ขอสุดท้ายที่เราเราสัมภาษณ์มานานแล้ว ก็ขอให้อ่าร่ำรวยนะครับขับรถปลอดภัยนะครับนะครับผมนะฮะ
อ่า ครับผม ครับผมครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
อ่าหนีไกลโควิดมีรถมีของตัวเองไปไหนทั้งครอบครัว
ใช่ ปกติปกติใช้
อ่ามีครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าปกติใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าน้องโฟก็ใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็
ครับผม
ช่วงโควิดด้วยเข้าคอนเซ็ปต์คือว่าจะจะพาอ่าคนในครอบครัวก็สามารถนั่งรถไปได้สบายแล้วตอนนี้
ครับ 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 ออกรถได้จริงต้องสยามค่ะ
ครับผม ครับ
ครับผมนี่นะครับนะครับ
ครับผม ครับผมอ่าครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอ่าตั้งแต่วันที่จัดไปนะครับคอนเซ็ปต์ก็ยังคงเดิมนะครับพี่ชัย
ครับผมใช่
อ่าจัดทุกที่เป็นหนี้ทุกคน
ครับ
นะครับผม โดยเล็กสยามคาศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า แปด หนึ่งครับ
ชัยสยามคานะครับ สาขามินบุรีนะครับ และสาขาฉะเชิงเทราปราจีนบุรีก็ได้ครับ เพราะว่าผมไปทุกที่กันเลย
ใช่ครับ
ทุกสาขานะครับ เราก็เจอทุกสาขานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง สี่ สี่ ออกรถได้จริง ติดต่อ เล็กชัยสยามคาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอ่อ ทางนั้นเขาจะอันนี้ยังไงพี่ครับผมผมขออนุญาตเลี้ยงเลี้ยงน้ำนะครับ ผมขออนุญาตเลี้ยงน้ำ ที่นี่ครับ